โอเค
ครับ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 ขอบคุณครับคุณหมูนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะส่งไมค์ให้ ท่านเลยค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ มหาเศรษฐี ห้องสร้างไดมอนด์ทุกท่านเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็นะครับได้ประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้ว เก้านาฬิกานะครับเก้านาฬิกา ก็ขอเชิญนะครับผู้นำทุกท่านเลยนะครับตั้งแต่ตำแหน่ง sapphire ขึ้นไปนะครับ นะหรือท่านที่มีความสนใจ นะถ้าห้องไม่เต็มเนาะก็เข้าไปได้นะครับ เก้านาฬิกาวันนี้นะครับเราก็จะมาผมก็จะมา นำเสนอนะครับ เครื่องมือ อันทรง ประสิทธิภาพแล้วก็โอกาส นะครับนะที่จะทำให้ท่านต่อยอดธุรกิจสร้างรายได้แบบ Passive Income เลยนะครับนะต่อไปแบบ ไม่มีขีดจำกัดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มาเจอกันนะครับเข้ามาร่วมรับฟังเลยเมื่อวานนี้นะครับเป็น ช่วงเขาเรียกว่า ไตเติ้ลเนาะนะเป็นช่วงประชาพิจารณ์ว่าเออนะครับนะ สำหรับ อะไรนะสมาชิกที่ร่วมกิจกรรม sixty Day Fit Challenge นะครับให้ได้ ทดลองนะครับได้ฟังก่อนนะครับ ส่วนวันนี้ของจริงนะครับวันนี้ของจริงนะครับวันนี้ของจริง นะครับคือจะมา present ให้กับผู้นำทุกท่าน ได้รับรู้พร้อมกันนะครับนะ ธุรกิจยุคปลาเร็วกินปลาช้านะครับนะ ใครใครเป็นใครเป็นปลาช้าก็ต้องพลาดโอกาสนะ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าใครต้องการ หรือไม่ต้องการเราก็เอาว่าใครยกมือก่อนคนนั้นก็ได้โอกาสไปแล้วกัน นะรู้ก่อนก็รวยก่อน นะครับเพราะบริษัทเราเนี่ยเอาผลประโยชน์ทั้งหมดที่มันเคยเป็นของบริษัท เอามา ให้กับ สมาชิกทั้งหมดเลย นะครับ ผลประโยชน์นะครับกำไรทั้งหมดนะครับจากสินค้า นะครับ แต่ที่ ที่โรอาโปรนะครับหรือโกแฟร์ทั้งหลายเนี่ยเอามามอบให้กับสมาชิก ทุกคนเลยนะครับสำหรับคนที่ มองต้องการเครื่องมืออันนี้นั่นเองนะครับที่ตะกี้คนหมูบอกว่าไปปุ๊บรีบ ทุกคนจะเริ่มมอง มองหาเลยนะครับนะหรือว่าคนที่มีองค์กรนะครับมีทีมงานมี downline ขนาดใหญ่นี่ถือว่า โอ้โหแบบเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ กิจกรรมนี้นะครับนะครับ เรา วันนี้เรา present นะครับนำเสนอปุ๊บเราก็จะเริ่มต้นนะครับ ฤกษ์ดียามดีคือเก้าเดือนเก้านั่นเองนะครับนี่ครับวันพรุ่งนี้คือเก้าเดือนเก้าเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้จึงเป็นการ present นะครับแบบ ปิดจบเลยนะ และเก้าเดือนเก้าเราจะเริ่มกันเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือโอกาสของทุกท่านแล้วนะครับที่ จะเข้ามารับรู้ก่อนคนอื่นเขานั่นเองนะครับเพราะ ทุกอย่างมัน ทรัพยากรมันมีจำกัดนะมันมีจำกัดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถึงบอกไงใครยกมือก่อนคนนั้นก็ได้ไปนะครับไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีไม่มี อะไรทั้งสิ้นนะเอาเป็นว่า ใครฉายแสงยกมือคนนั้นก็รับมอบโอกาส ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ สำหรับอันนี้คือช่วงภาคเช้าเก้าโมงนะครับแล้ววันนี้นะครับผู้ที่ ที่เข้าร่วมกิจกรรม sixty Day Fit Challenge นะครับนะครับที่จะ เข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาเก็บข้อมูลนะครับถือว่าเป็นข้อมูลรอบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับหลังจากที่เราร่วมกิจกรรมไปมาหกสิบวัน นะครับ นะหกสิบวันนะครับวันวันวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายที่เราจะทำการ เก็บข้อมูลนะครับมีการถ่ายรูปแล้วก็มีการตรวจวัดองค์ประกอบร่างกาย นะครับจากนั้นนะครับคณะกรรมการก็จะทำการประเมินผลนั่นเองนะครับแล้วก็ประกาศผล รับรางวัลกันนะครับเดี๋ยว ก็จะประกาศให้ทราบนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมในการมอบรางวัลกันยังไงต่อไปแล้วกันนะ แล้วภาคบ่ายก็อย่างที่รู้นะครับวันนี้นะครับใครพาคนมานะครับที่บริษัทนะครับประสบความสำเร็จแน่นอน ปิดจบทุกรายนะครับนะเพราะ เอ็กซ์ แอล กันรัวๆแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล ธรรมดานะครับ เป็นแบบ ที โอ Family เลยด้วยซ้ำนะนะครับเพราะวันนี้นะครับนะเราก็จะมีนะครับอาจารย์กรีดนะครับนะบรรยายแผนนะครับ ด้วย แนวใหม่นะนะครับนี่นะครับคือแนวใหม่นะครับที่ สั้นง่ายสบายรวยเลยกระชับนะครับ นะ ฟังปุ๊บนี่ทุกคนเข้าใจเลย นะครับเห็นภาพใหญ่เลยไม่ได้ฟังแล้วเนี่ยยังเป็น เอ่อยังจะขายซิมอยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะเออไม่ไม่มีนะครับ นะ ทุกคนฟังเสร็จปุ๊บทุกคนคิดสามารถมองเห็นตัวเองเป็น เจ้าของค่ายมือถือเลยนะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะเป็นแจ็คหม่าเลยนะครับ นะฟังแล้วต้องเห็นตัวเองเป็นแจ็คหม่านะต้องเห็นตัวเองเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะไม่ได้ฟังแล้วเนี่ยนะแต่เรายังต้องไปนั่งเป็นเหมือนตู้ขายซิมมือถืออยู่ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนี่นะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ขิดนะครับที่ นะครับเป็นคนที่ เขาเรียกนะเรียนรู้นะครับเรียนรู้นะครับแล้วก็ก๊อปปี้แล้วก็พัฒนา นะครับนะสร้าง แนวทางในการสื่อสารนะครับ ที่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะขึ้นมานะครับ พูดนะครับปิดจบอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เห็นถึง ความ อะไรนะยิ่งใหญ่เนาะ นะครับ ของธุรกิจแล้วก็ จะทุกครั้งก็จะมาปิดท้ายด้วยโค้ชจัมโบ้ด้วยนะครับที่จะมา สรุปนะครับเปิดแล้วต้องปิดไงใช่ไหม การทำธุรกิจนะเวลาเราเปิดโอกาสธุรกิจเสร็จเปิดแล้วต้องปิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชจัมโบ้ก็จะมาปิดเพราะฉะนั้นใครที่พาคนมานี่ผมบอกได้เลย นะครับ แทบจะไม่มีไม่มีพลาดเลยแม้แต่เคสเดียวนะ ไม่มีพลาดแม้แต่เคสเดียวเลย คนที่มาแบบเออเอา S ก็พอนี่ทุกคนไป เอ็กซ์ แอล หมดเลยนะครับแล้วไม่ เอ็กซ์ แอล คนเดียวนะ นะเอาครอบครัวมาต่อด้วยนี่นะครับคือ การบรรยายแผนที่เราพีคเลยนะครับถึงพีคสุดแล้วนะครับนะที่ที่ง่ายบวกกับเครื่องมือนะครับที่บริษัทนะครับสร้างใหม่ๆเครื่องมือใหม่ๆขึ้นมาให้โอ้โห มันยิ่งทำให้ โอกาสธุรกิจนี่มันยิ่งเปิดแบบเปิดชัดเจนมากขึ้นละ โอเคอันนี้คือกิจกรรมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับวันเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการทำคุณสมบัตินะครับที่จะไปล่องเรือยอชต์นะครับมีรายเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับว่าเพียงเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับมีเจดใหม่เกิดขึ้นเลย นะครับมีเจดใหม่เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับการทำเจดเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สี่ห้า วันก็เป็นเจดได้แล้วนะครับนะเขาขึ้นเจดกันแล้วนะเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับถ้าคุณอยากจะรู้ว่าทำยังไงจะมีรายได้ ห้าหมื่น ภายในสี่วันห้าวันนะรีบปรึกษาผู้นำต้นแบบเลยนั่นเองนะครับนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียโอกาสนะครับโอเคนะครับก็คิดว่าวันนี้นะครับก็คงที่จะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับ